เนี่ยแกงอะไร
อะไร
เนี่ย
อันนี้จิ้นหมูชม
ชิ้นหมูส้ม
เออ
อ๋อแกงส้มหมู
เออหนังชมหมู
ชิ้นหมูส้มคือแกงส้มหมูนี่
เอออร่อยเออ
ถุงเท่าไหร่เนี่ยถามเลยครับ
เอาแน่
<laughs> ถามราคาถุงเท่าไหร่
ราคาถึงห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเจ็ด
ห้าร้อยพม่าเออ
อ่าห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยเงินบาทนี้
ห้าร้อยพม่าเออ
อ๋ออะไรพม่านะ นี่ก็เป็นหมูทอด
ห้าร้อย
โอ้ เออ ที่คนยัดเยียดได้ซื้อกันเยอะเลยนะ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เออ อร่อย อ่าโอเค
คำหนึ่งตัวไปดี
ครับนี่ครับด้านหลังมีคนเผาชาวอีกก็อาคาเลยนะผมไม่ไม่รู้ไม่รู้นั้นอาคาเท่าไหร่ อยู่เลือกซื้อเสื้อผ้าด้านหลังนะ
มาเอามาครับมา
อ่า อ่าโอเคกินที่นอนอะไรครับอันแน่ออนทัวร์ครับเป็นคลิปโอสำหรับการเดินทางครับมาเที่ยวที่ ตลาดเช้ากาดไทยครับ นี่คืออาหารของคนเหนือนะนี่คือคนไทยนะวันนั้นผมไปกินที่ตลาดเช้า แม่สายครับแต่ว่ามาเจอที่กาดไทยครับ ก็เลยไม่แน่ใจซีฮักนี่คืออะไร
อ๋อคือเนื้อนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อหมูอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือเรียกว่าหนังตุงนะครับ
หนังตุงนะ
หนังตุงนี่คือเขาทำน้ำซุปกลางวันเนี่ยก็ถ้าว่ายคืนมันจะเย็นมากนะใช่ไหม
ไปสอง
อ่า
มันจะหนาวแบบเนี้ยแล้วก็ตุงไปเลยแบบเนี้ยกล้ามเลย
อ่า โอ้ อ๋อ
คล้ายๆน้ำแข็งแต่ว่าไม่ใช่น้ำแข็งนะ
อืม
สองเห็น
มีข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับโอ้โห
สองเห็นมันจะด่าอันอันนั้นเขียวเหมือ อันนั้นเป็นสอง
มันจะได้คือหมูอ่ะคือส่วนผสมคือมีหมูกับน้ำซุป
หมูหมู น้ำซุปหมูอ่ะเขาเรียกว่าขาอ่านี่เนี่ยน้ำซุปหมูอ่ะ
แล้วปล่อยให้มันเย็นใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นก้อน
ครับผม ครับเพราะว่าที่นี่มันหนาวไง
อืม
เขาเรียกว่าหนังตุงเนี่ยภาษาที่เนี่ย
โอเค เวลาขายเนี่ยเขาชั่งกิโลอ่ะ
ครับครับ
ชั่งปีต้าครับ เออหนักไป ต้องเอาออกหรือว่าไง
มันกันนะเพราะว่า เออ ตายไปมาตกกัด
ขายดีมากครับร้านนี้
ขายดีมากเลย
นังพึ่งมือ
หนังตุงครับ
เด็กน้อยครับเด็กน้อยกำลังจะไปโรงเรียนเนี่ย
เฮ้ยได้พวกกับมึง
นอเหรอ
มาซื้อซื้อกับข้าวไปโรงเรียนไง
ไหล กับข้าว
อ๋อเราเสิร์ฟข้าวโรงเรียนเราเด็กน้อย
เอออร่อยเออกับข้าวแน่
ครับ
เอออร่อยเออ เอาแล้วนะ
เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยซื้ออะไร
ซื้อกับข้าวไหนแหละ จิ้นหมูกับข้าวไหนแหละเอา
ไปเรียนแล้วเนอะ อ่า โอเคครับ ได้เป็นข้อมูลนะ นี่คือหนังตุงของ คนไทยใหญ่นะครับ ที่ตลาดกาดท่ายครับ
对的。
อ่าครับ
ครับอีกร้านหนึ่งเขาก็มีวิธีทำของเขาจะใช้อะไรอะไรเงี้ย นี่นะ
นี่คือเขาเรียกอะไรนะตุง
อันนี้เขาจะใช้มือไง
ตุงหมู
เมื่อก่อนเขาไม่มีถุงพลาสติกจะต้องใส่ใส่ตองแบบเนี้ยตอนนี้เขาใช้เป็นถุงพลาสติกกันหมด
แล้วก็ใส่ตอใบตองนั้นด้วยพันถุงพลาสติก
ถุงยางแล้ว
คือเมื่อก่อนอะไรก็ใบตองนี่ผงพลาสติกมาเข้ามา
เนี่ยใบตองแบบเนี้ยแต่ว่า
อืมอืม สองฐานนี้รสชาติไม่เหมือนกันเลยว่ายังไง
ก็ไม่เหมือนนั่นแหละแต่ คนแล้วคนทำยังไง
แล้วแต่น้ำซุปใช่ไหม
ครับ
แล้วแต่ฝีมือ
ผมคิดว่านี่จะ ทำเก่งแหละนะ
เขียนหนังตุงโว้นี่นอนอยากไปนอน
แล้วเขาก็ทำเอง
เอาไว้หน่อยมาแล้วมีดี มีเอาไปหาเหงมานะ
จะลองดูไหมครับจะลองชิมดูไหม
เคยกินอยู่
เคยกินอยู่
อ่าไม่เป็นไร
ไปกินอยู่เนาะ
เคยกินอยู่ครับ
ถ้ามีอันเมืองไทยแค่มีได้เออเนี่ยเนี่ย
อยู่กินที่เชียงราย
อ๋อ
ที่แม่สาย เสียกจะลองไหมเสียกลองได้นะ
เอาไม่เอาไม่เอาละ
พี่อิ่มเรื่องเรื่องอะ
ตลาดใกล้จะจะควรจะกลับบ้านนะครับ
อีกก็เลยเนาะ
เออ
อันนี้ผมจะไปคุยกับคนที่หมู่บ้านของคน
เสียก
ว่าตังเสียนิดหน่อยเขาก็ไม่ใช้นะ
ฮะ
ถ้าตังตังเนี้ย
ขาดนิดเดียวก็ไม่ใช้อ๋อ
เมื่อวานผมก็ทำขาดอันนึงนะ
อ๋อ
ผมให้ของผมยังไม่เอาเลย
ร้านนี้คนก็เยอะนะ
มาถึงมันตัดตวงไปเนาะมาถามพี่ปากเขาหน่อยปากเขาพูดดี เอาหน้าเลยนะ
หน้าบ้านก็เป็นกัดทายที่เตี้ยเออ เอาจังจ้องอ่ะ ตั้งเลย ก็จะไม่ต้อง หนังตุงอ่ะ เหมือนเช้ามือดีแถวนี้เอาเจ้าหนังตุงเมื่อดีไหนจ้าเนี่ย อย่ามาอะไรมาขายเจียงใหม่
มาดูนะฮะ
อย่ามาที่อะไรมาขายเจียงใหม่กรุงเทพฯจ้า อย่ามามาปลายปลาเข้ามาขายกรุงเทพเนอะ
<laughs>
ขายดีเออแล้วก็
โอ้โห <laughs>
มาไหมมาไหมขอต้อนรับสู้กัน <laughs> ถึงมาถึงเจ้าอ่ะ อ๋อผมได้เขาเป็นก้นสอนมันนี่กันนะ เออมันเรียกว่าแต่เตา สุดแบบนี้เรื่องหนึ่งไว้นะ แค่มันแค่มันเรื่อง